Are you with us? Karen Weiss, are you with us?
มันอยู่ตรงทางขวาน่ะ
อยู่
เอ๊ย
อยู่อยู่
Karen
ทางซ้าย
อยู่
White
อยู่เนี่ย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 
จริงป่ะ Karen White, are you with us?
อยู่เนี่ย อยู่ เนี่ยอยู่นี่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 
โอ้ยโอ้ยแม่งอยู่ในห้องนี้ <laughs> Karen ถ้าแม่งหันก็มีตายแล้วคนหนึ่งแล้วตอนเนี้ย Karen White, are you here?
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
โอเค สวัสดีจ้า ก็มี Photo of Ghost Motion Sensor แล้วก็ อี เอ็ม เอฟ ชื่อ Karen White ไปแล้วเหรอ
งานรีบเหรอ
งานไว งานไว
งานเร็วอ่ะ
Are you here?
งานเร็วอ่ะ
Are you here?
อ่ะเยอะยังไม่ทันเข้าบ้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออยังไม่ทันเข้าบ้านเลย <sighs>
ไม่มี thermo เหลือแต่ต้องใช้ spirit box เดิน สวัสดีครับคุณ The Memory
Are you here?
ร้องเพลงสนุกไหม ก็สนุกอยู่โอเคก็ได้อยู่ อ่า
Where are you?
เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองนะ Are you here?
Where are you?
Are you here?
Are you?
Are you here? โอ้เจอแล้ว
เฮ้ยเราเจอแล้วเว้ยไปไปไปนะ
Away away ชั้นสอง hallway ชั้นสอง hallway
โอ้โฮ อีกแล้ว ไม่อยากได้เลย ผี แบบผี hallway
Are you here? Are you
Why you don't
Are you here?
like
เอ๊ะใช่เปล่าวะ ลองดูลองดูชั้นสองหน่อยดิ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มีไอ้นี่เฮ้ยไฟ
โอเคเก้า
Are you
ดับเหรอ
องศา
โอเคโอเค
เก้าองศา
ตรงไหนวะตรงนี้ปะเดี๋ยวไม่ได้วาง motion ตรงนี้
เนี่ยตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยแหละ
ละ ของเราเจอมันตอบตรงเนี้ย ตรงทางเดิน
เออ
ด้านหลัง
เดี๋ยว motion มาเติมให้ปิดปิดไฟตรงนี้กัน
ได้
มันตอบ Spirit Box แล้วเหรอ
ใช่ตอบแล้วจ้า
ข้างบนอืม
ตอบแล้วจ้าข้างบน
แล้ว
ต้องการกล้องสามตัวจ้า อย่างต่ำอือหือ
สั้นเซนเซอร์
อือหือมี quest motion ใช่ไหม
เอาหนังสือกับ อี เอ็ม เอฟ ไปเพิ่ม อ้าว ใครหยิบ
ใช่หนังสือ
อี ไปแล้ว
E เอ็ม เอฟ อยู่อยู่ชั้นละไอ้หน้าบันไดผมเอาวางไว้ละ
โอเค
อือหืออือหือเดี๋ยวเรากล้องกับเรากล้องกับกล้องไป
เอาหนังสือไปวางเพิ่ม
งั้นเดี๋ยวผมเอา
เผื่อ
ตึงตึงอ่ามี photo ghost จิวหายแล้ว <laughs> ต้องรอมันออกมาวะเนี่ยมัน hallway เนี่ยนะ เอาจริงดิ
ตู้ตู้ตู้แห่งความลับ
ตู้ความมืดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเราตรงนั้นมีตู้เยอะดิ ตู้ความมืดอะ
นะ ตู้ได้อยู่
<laughs> ตู้ความมืด
มันอยู่มุมไหนกันเนี่ยวะมุมนี้เหรอ
ไม่รู้อะต้องใช้กล้องอย่างน้อยสามตัว ดูตรง hallway สามทางเลยอะ
กำลัง กล้องไป กำลังเอากล้องไป
ไม่เปิดไฟเหรอครับ ไม่เปิดไฟเหรอ?
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียง
พวกเราชอบเดินไม่เปิดไฟกัน อ่ะ
ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่ง
freezing ใช่ไหม โอ้ยเป็นดิ
เอ้ยโทรศัพท์เขา
ขโมยดิครับขโมยดิ เอ้า
ใครมีกล้องบ้างเสียงแล้ววะวิทยุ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 ไปไปไปมีกล้องมีกล้องไหม
วิทยุ มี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 แป๊บนึงตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน
ไปไปถ่ายรูปกล้อง
ไหน อยู่ห้องไหน?
เริ่ม Spirit Box freezing เหลือแค่อย่างเดียวนะ
ไหน อยู่ห้องไหนอะ?
Lighting ไม่รู้ ห้องนี้ปะใช่ห้องนี้
ห้องนี้เหรอ
ปิดแล้วเดี๋ยวใช่เหรอวะไม่ใช่
นี่ห้องนี้
นี่มันนี่มันนาฬิกานี่มันนาฬิกาปลุก
ถ่ายรูปยัง
<laughs> วิทยุที่ไหน
no
อ้าวเจออูจ้ามา
โอ้
อ้าว
ยสบายแล้วโอเค เมื่อกี้ทำอะไรไปไปปิดนาฬิกาปลุกแล้วมันจะหายไหมเนี่ย ไอ้สมุดอยู่ที่ไหนอีกอันหนึ่งอะ
ตรงฮอลเวย์แหละสองอัน
ฮะ ค่ะกล้องอีกตัวหนึ่ง อืม
เอาไม่เห็นติดเลย ไอ้วิทยุอะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะเอ้ยนั่นมันกล้อง นั่นไม่ใช่วิทยุ
อะไร
นั่นคือนาฬิกาปลุก
อะไร
<laughs> เข้าไปถ่ายห้องเดียวกับเรียวใช่ไหม มันไม่มันไม่ใช่ห้องนั้นอันนั้นมันนาฬิกาปลุกไม่ใช่วิทยุ
ก็ ก็ใช่ไงก็อันนั้นแหละ
อันนั้นเหรอ
ใช่ก็นั่นแหละ
ไม่ใช่มันอยู่อีกห้องนึงเมื่อกี้เรียว
ก็กดปิดไปแล้วกดปิดไปแล้วจะไม่ใช่ได้ไงล่ะเออ
อ๋อเหรอ
ไปไปไป
เมื่อกี้กดปิดแล้วมันไม่ติดอ่ะ มันคือนาฬิกาปลุกไม่ใช่เหรอ
มีอุจจาบอร์ดใช่ป่ะ
เอากล้องไปตั้งอีกอันหนึ่งกัน
โอเค อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้เดี๋ยวอะไรเราทำไมอันนี้มันลอยกลางบ้านอย่างเงี้ยวะอุจจา
อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้อุยจ้าอันนี้
Motion Sensor ยังไม่ผ่านเลยเหรอ
เอ๊ะทำไมทำไมคลิกอูจ้าเราไม่ขึ้นวะ
อุยเอาอุยจ้าหายไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราหยิบให้ใหม่เดี๋ยวเราหยิบให้ก่อน
อ้าว
อ้าวมันทะลุพื้นไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่อยู่กับผมเนี่ยบั๊กปะเนี่ย
เราเราไม่เห็นนะ
เดี๋ยวนะ
ลองหยิบลองหยิบเราไปเอาวางที่อื่นดิ
ผีไม่เดิน
ไม่เห็นอะเรา
เราเห็นมัน เฮ้ย
เราไม่เห็นแล้วอ่ะ
เอานี่มาเราเห็นว่ามันลอยอยู่อะ
อ้าว อ่ะอ่ะ
เออให้ให้ให้แม็กหยิบ
อ่ะเนี่ยได้ไหม
วางเลย
วางเนี่ย
ที่บั๊กบั๊กแน่ๆเลย
ไม่เห็นอะไม่เห็น
ไหนเอาออกมาข้างนอกนะ
ไม่เห็นเหมือนกันอุยจ้าบอด
ผีไม่เดินเลยอะ
เห็นมันลอยอยู่อะเราเห็นมันลอยอยู่อะ
โอ้แม่งบั๊กเล่นไม่ได้แน่เลย
จริงป่ะเนี่ย เออเธอโดนโดนผีแกล้งเดี๋ยวเขาดูก่อนว่าต้อง
เออ
test อะไรอีก แกลองคุยเด็กคุยได้ไหมไม่ได้อะ
เดี๋ยวเราคุยให้ไหม
Freezing กับ Spirit Box Wraith Mare Demon
เอาเอาไว้แถวหน้าบ้านแหละ motion ไม่ผ่านเลยอะมันไม่เดินแถวนั้นแน่ๆเลย
นั่นสิ
เราไปลองไปเช็คเราไปวัดใหม่ไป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 วัดอุณหภูมิใหม่
ต้อง test ต้อง test test Fingerprint Ghost Orb แล้วก็ Writing สามอย่าง
ไปไปเช็คใหม่ดีกว่าเราว่ามันเราวาง
ไปไป
motion ผิดกัน
เราว่ามันอยู่ข้าง
เดี๋ยวเล่นอุจจาเอง
เราว่ามันอยู่ข้างในอ่ะ hallway ในอาจจะอาจจะอยู่ในห้องก็ได้นะแต่แค่มันเดินผ่านออกมาเฉยๆอ่ะเป็นไป
เออ
อืมแต่มันเย็นแต่มันเย็นถึงในห้องเลยนะที่น้องไปปิด
ได้
ทำอะไรกันเดี๋ยวสองคนเนี้ย
ตลอด
ไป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 
ยึกยักอยู่วางแผนก่อนสิก่อนเข้าไปอะ
ไปไปไป
อันนี้ไป อ่ะเดี๋ยวขอเล่นอุจจาดูดิ
ก่อนจะเข้าไปอะ
ทำไมทุกอย่างมันลอยหมดเลยวะ <laughs> ไอ้นี่ก็ลอย glow stick
ไม่มีไม่ม
โอ้เซิร์ฟสิบเอ็ดเฮ้
ี
Hello
ยไปเดินเฮ้ยไปเดินตามห้องกันนะเผื่อมันมีห้อง favorite room อยู่
Where are you
ไม่มี
Are you here
ไม่ใช่ห้องนี้
เออมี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 ห้องนี้มีห้องนี้
How long have you been here
ห้องไหนอะ ห้องไหนห้องไหน
มี Fingerprint
อ้าวครบแล้วดิ โอ้ยห้องนี้เย็นด้วยใช่ไหมใช่ห้องนี้เย็นห้องนี้เย็น
หรือห้องนั้นหรือเปล่า
เอ้ยไม่เย็นแล้วอะ
อ้าว
How long have you been here
เอ้ยตรง
เป็น
hallway นี่เย็นอย่างเย็นเลย
งอ
แต่ฐานครบแล้วใช่ปะ
อาวันนี้จีจูคิว
งั้นเราเอาเอา motion sensor ไปแปะ แปะในหอไอทางเดินข้างในด้วยแล้วกัน
แปะแล้วแปะแล้วผมแปะให้แล้ว
ไปไปไปดูกัน มี fingerprint ใช่ไหม ครบ
มีอะไรบ้างนะตอนนี้
fingerprint spirit box freezing เป็น Wraith
เอ็ดอีกแล้ว
อืมอะไรนะ อยากเห็นผีต้องร้องเพลงเป็นพี่ชักเหรอ
Motion ไม่ผ่านเลยจ้า
ก็เคยร้องหลายรอบแล้วมันก็มันก็โผล่อยู่นะ
เออใช่
จริงๆแล้ว
Motion ไม่ผ่านเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาที่วัดเสียงไป
ไอ
มันเปิดไฟเหรอ
ดูดีกว่า
มันเปิดไฟเหรอ?
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ไปไปเข้ามา
เอา motion sensor ไประเบิดมันกันเถอะ อี เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่ก็ยังไม่ผ่าน
ไม่ใช่อี เอ็ม เอฟ ก็ยังไม่ดังเลย Motion ก็ยังไม่ดัง
เอากางเขนไปเผื่อด้วยแล้วกัน ผีทางเดินน่ากลัว แล้วเป็นเรดด้วย
เราโยนอัน
เดี๋ยวนะมันเป็น Wraith เหรอ มันเป็น Wraith นี่มันเดินทะลุฝั่งได้เลยปะวะ
ใช่ เรตมันกลัวเกลือใช่ไหม ไป จัดไป
ใช่ใช่แต่แต่ Wraith มันเดินทะลุได้ใช่ไหมหรือเปล่าหรือ Phantom จำไม่ได้
เลดเลดเลดเดินทะลุ
แล้วคือตรง hallway แม่งเสือกมีทางเลี้ยวคดเคี้ยว <laughs> แต่ Wraith เสือกเดินทะลุได้ มาเข้าหมอน เข้ามาจ้ะ เดี๋ยวเราเอากางเขนไปวางไว้ตรงที่คิดว่ามันน่าจะเกิด ตรงนี้ละกันอันหนึ่ง
ลองขยับ motion ไปข้างในดู
อืม
เราเอาที่วางเสียงแปะดูดีกว่า
อืม
ผมแปะละแปะละ
ดูว่ามันอยู่ ดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่
แปะ แปะเสียงละลองมามาแปะเพิ่มก็ได้
อี เอ็มเอฟอยู่ อี เอ็ม เอฟอยู่ไหนวะ
เออแบบ
M อี เอ็ม เอฟ อยู่ในมือผมอันนึง
มันไม่ได้ดังเลยสักจุดเลยวะเอ๊ะนั่นไง
อ่ะอ่ะตรงนี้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 
ห้องนั้นใช่ไหม แสดงว่ามันมันชอบห้องนี้แน่ๆเลย
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เนี่ยเนี่ย
ใช่
ห้องนี้
เนี่ยมัน
ก็เนี่ยที่เจอที่เจอไอ้นี่แหละ
ห้องนี้
fingerprint ใช่ไหม
Fingerprint ก็คือห้องนี้ ใช่
อืม แสดงว่ามันชอบห้องนี้
ที่เปิดวิทยุก็ห้องนี้
แสดงว่ามันชอบห้องนี้ไง
เราผ่าน อี เอ็ม เอฟ ละอย่างหนึ่งโอเคเดี๋ยว motion ก็เอานี่ไปถล่ม motion
เออเราชอบไปถล่มห้องนั้นไหม
อ่า ตอนไหนวะ
อ่ะกำลังเข้าไป
ผมเอาไปแป๊บนึง
ติดมันแบบติดล้อมห้องเลย
<laughs> มันต้องโดนสักอันแล้ววะ
อืม
เฮ้ย ๆ
อะไรอ่ะ อะไรอะไรอะไร
เปล่า มันเขียว มันเขียว เมื่อกี้ไม่มีใครผ่าน
ควายปิ้งอ่ะไม่กินครับผม
ไป
เอาหนังสืออ๋อไม่ต้อง
ไหนห้องไหนนะ
หนังสือไม่ต้องแล้วไม่ต้องเทสแล้วอะไรครบแล้ว
ห้องไหน
ห้องขวาในสุด
ห้องขวาห้องขวา
มาเอา motion มา <laughs> มาแปะกัน
เอาโชชั่นย้ายที่มาแปะกัน
นี่เหรอตรงไหนตรงไหน
แปะกันให้หมด
แปะตรงไหน ตรงนี้นะ
แปะมาทุกที่ที่แปะได้เลยเนี่ยในห้องเนี้ย
เดี๋ยวไปแปะเพิ่มอีกอันนึง
แปะเข้าไปถล่มแปะเข้าไป
มันต้องโดนสักอันเดียววะ
อย่างนี้ด้วยใช่ไหมเอางะมาอีก
โอ้โห โอ้โหแม่งโอ้โห motion เต็มห้องเลย
นี่เจ๊แปะได้ป่าวะเนี่ย
หน้าห้องอันนึงแล้วกัน หน้าห้องอันนึง
ไอไอไอถอนนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อเสียง
เสียงกับ motion แปะทั้งทั่วห้องแล้ว
เอานี่ไปด้วยอ่ะ มีอะไรอีก
ไปดูชื่อผีกันไหม
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
ได้ได้ได้
โอ้โหจะผี
ชวาปังไม่ใช่อย่าปัง
อ่ะ motion ผ่านแล้ว
เย่
ไม่ไม่ผ่านแปลกอะ
Picture Ghost
<laughs> ติด motion ไว้รอบห้องผีกันนั้น
Karen White
แคเรนไว้
แคเรนไว้
เหลือให้มันแสดงศักยภาพแห่ง
เอา
เออ
ไปไปไปไล่มัน
เหลือแค่ นะฮะเหลือแค่ว่ามันอยู่ห้องนั้นจริง ๆ หรือเปล่าไม่ใช่แม่งเสือกเกิดกลางโถงล่ะ
เดี๋ยวรอดีรอดีเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงเนี่ยเนี่ยผมเนี่ย
เราต้อง
teen boy bedroom มีเสียง
นะฮะมันมีเสียงทุกอันเลยวะ
ดูดูดู
ไม่ไม่มันอาจจะเดินไงแต่ว่า teen boy
นี่
มีเสียง
แกดูแกดู motion sensor ที่แปะไว้ดิ
ไป
ถ้าแม่งเดินแล้วถ้าแม่งเดินแล้วไม่โดนเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว <laughs> ดูแปะไว้ขนาดนั้น
เอาไปถ่ายรูปผีให้ได้ดีกว่า
ถ่ายรูปผีก็ต้องให้ผีออกสินะ มีเรากับเลโกะเนี่ย ที่ sanity น้อยๆปะเอา spirit box ไปคุยกับผีอันนึงได้
อยู่
เยอะให้มันดู
อยู่ในห้องนั้นแหละเรียวนี่ไงนี่ไงเนี่ยเขียวสามอันเลยเมื่อกี้เลยเมื่อกี้
อ๋อโอเคไปไปไป
ห้องนั้นเลย
ไปคุยกับมันกัน
แต่ช่วงนั้นมันคือช่วงออกมาพอดี
น่าจะ
ให้มัน show yourself รัว
มันน่าจะแบบเป็นผีเดินแต่มันชอบห้องนั้นน่ะก็คิดว่ามันอาจจะเกิดห้องนั้น
ๆไอ้เหี้ย
โอ้แม่งเดินสามอันเลยเมื่อกี้ได้ยินแพลวกางเขนไปกลางในห้องนั้น หรือว่าปล่อยไป
มีแล้วมีแล้ว
โอเคโอเคโอ้ยแม่งอีกแล้วเหรอ
แบบไป
ไหนวะ
ข้างบนห้องเดิมมาแหละ
มันมันเย็นถึงข้างล่างเลย
ผีชอบเปิดวิทยุสินะ
เราจะไปหลบที่ไหนกันดีอะครับ
นี่ไงครับ ตัวเสื้อผ้ามีอุยจ้าเอ้ยอุยจ้าอยู่นี่แล้วนิก
อ้าว
อุยจ้ากลับมาอยู่ที่เดิม
อ้าวไม่ผมไม่เห็นนะแม่ง bug แน่เลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองหยิบดิ
เออลองหยิบดิ
ได้ปะเออหยิบได้หยิบได้ ลงไปข้างล่างกันไป
เปิดเปิดได้เปล่าลองเปิดดิ
อยู่ที่เดิมอยู่เลย ของน้องยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
อ่ะละเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองลองดู
เปิดได้เปล่า
เดี๋ยวลองดู เปิดไม่ได้ว่ะ bug เปิดไม่ได้อุยจ้า bug
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นไป
ขึ้นขึ้นขึ้นไปอุยจ้า bug โยนทิ้งกัน กดไม่ได้อุยจ้าระเบิดไปแล้ว เสียดายอุยจ้า bug ซะงั้นเศร้าเลยไม่ได้เล่น ไปปิดไอ้วิทยุนั่นกันเถอะ แม่งดังมาก
ไปไปตะโกน show yourself มัน
Are you here?
ดูได้
ปิดไฟโอ้ย
มามาแล้วปิด
Are you Are you here?
เดี๋ยวห้องนี้ให้หมดอะให้มันโชว์
Are you here?
Show yourself
Are you here?
มีใครหักมันเลาะถ้ามันไอ้นี่ปุ๊บมันต้องมีคนหัก มันขึ้นไงอะหนูขึ้นไม่ได้อะ
ขึ้นมาหัวเตียงเลยเนี่ย
Show yourself
Karen White White show yourself Karen White White show yourself
ขึ้นไม่ได้อะขึ้นไม่ได้อะขึ้นได้ได้
Show yourself Karen White
Karen White show yourself
เรามีพลัง
Karen White White
Karen White show yourself
Show yourself
Karen White
Show yourself
Karen White เหี้ยอยู่ในห้องผีสี่คน Karen White
Show yourself
แคเรนไว้
Karen White are you here?
ไว้ Give us a sign
Karen White I am am here. Uh are you with us? Karen White, are you with us?
มันอยู่ตรงทางขวาเนี่ย
อยู่
เอ๊ย
อยู่อยู่
Karen
ทางซ้าย
อยู่อยู่
White
อยู่เนี่ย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 
จริงป่ะ Karen White are you with us?
อยู่เนี่ย อยู่เนี่ย อยู่เนี่ยอยู่นี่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 
โอ้ยโอ้ยแม่งอยู่ในห้องนี้ Karen ถ้าแม่งหันก็มีตายแล้วคนหนึ่งแล้วตอนเนี้ย Karen White are you here?
อยู่นู่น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 
Karen White are you here?
โอ้โห
Karen White โอ้ยแม่งสองอันแล้วแม่งสองโอ้ยได้ไงเอ้ยไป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 
โอ๊ย
go go ไม่อยู่แล้ว ไป ไม่อยู่แล้วไป โอ้ยมันกระพริบได้ป่ะเนี่ยแอม
เออ ไม่ ๆ ๆ
ไม่มันเพิ่งโชว์
ไปไม่อยู่แล้วไปเถอะ
<laughs> อย่างขำ
อยู่บนเตียงกันสี่คน
บอก แน่จริงก็อยู่บนเตียงดิวะ <chuckles>
ผีบอกเตียงกูออกไป โอเคครบหมด
เอาว่ะ
เนี่ย
เราได้ติด motion sensor อยู่ทั่วห้องเลยผีตรงไหนก็เห็น
เห็นมันเดินแบบเดียวถามเดินแบบเดินแบบเห็นเลยว่ามันเดินแฝงทุกคนแฝงนะ
คือแบบ คือแบบผีเดินเดินเข้าหาเลยนะแล้วหนีไปไหนไม่ได้ด้วย
อ่า เออถ้ามันหันเมื่อกี้ก็คนหนึ่งอ่ะหนึ่งศพแน่นอนไม่ต้องลุ้นเลย
ถ้าหันอะตายมีตายแน่นอน
ฉลาด
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็น
แล้วเมื่อกี้แย่งกันเปิดประตู แล้วก็ แบบ
ใช่ประตูเปิดไม่ได้แย่งกันเปิด
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ <laughs>
เออ